สวัสดีค่ะ อาจารย์พลอยยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ การพยากรณ์ เกี่ยวกับความโชคดีในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งโรจน์ หลายคนก็คงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตัวเราเนี่ยจะโชคดี จะมั่งคั่งร่ำรวยและรุ่งโรจน์บ้างไหมในชีวิตนี้เรามาดูกันเลยนะคะเส้นที่เป็นเครื่องหมายของความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยความรุ่งโรจน์ก็คือเส้นอาทิตย์ค่ะ ลักษณะของเส้นอาทิตย์ก็เป็นเส้นที่เกิดบริเวณใดก็ได้นะคะแล้วก็แล่นไปยังเนินอาทิตย์เส้นนี้นะจะแสดงถึงความรุ่งโรจน์และความสำเร็จในด้านเกียรติยศชื่อเสียง โชคลาภความร่าเริงความมีเสน่ห์ทำให้ผู้คนนิยมชมชอบรวมทั้งชีวิตสมรสและการเงินด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูรูปมือ และเนินประกอบด้วยนะคะถ้ารูปมืออยู่ในลักษณะดีเนินลักษณะดีลักษณะของเนินดีนะก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะถ้ามือใครนะคะมีเส้นอาทิตย์และก็มีเส้นโชคอยู่ด้วยนะก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะคนที่ไม่มีเส้นอาทิตย์ก็อย่าเพิ่งเหมารวมนะคะว่า จะทำอะไรแล้วไม่สำเร็จนะคะบางคนก็ ทำแล้วก็สำเร็จเหมือนกันแต่ความสำเร็จนั้นค่อนข้างยาก ได้มาไม่ง่ายนักนะคะ และก็ไม่เด่นดังไม่เหมือนคนที่มี เส้นอาทิตย์คนที่มีเส้นอาทิตย์ทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายนะมีคนรู้ นะโด่งดังได้ง่ายมีชื่อเสียงได้ง่าย ทีนี้เราก็จะมาดูลายมือของคนที่มีเส้นอาทิตย์ที่เริ่มต้นจากเนินจันทร์ก่อนนะคะ ใครที่มีเส้นอาทิตย์นะคะที่เริ่มต้นจากเนินจันทร์นะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จจากการช่วยเหลือด้านการเงินจากผู้อื่นนะคะหรือเกิดจากความนิยมชมชอบของประชาชนทั่วไป อย่างเช่นพวกดารานักร้องนักแสดงนักมายากลอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น เส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเนินอังคารสูงตรงนี้นะคะ ก็แล่นไปยังเนินอาทิตย์ นะคะ อันนี้ก็จะได้รับความสำเร็จจากความพยายามของตนเองนะคะโดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะมีความมานะพยายามบากบั่นต่อสู้ ด้วย ตนเองนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะพบกับความรุ่งโรจน์นะมีความร่ำรวยได้เช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาทิตย์ที่เกิดจากเส้นใจนะคะเส้นหัวใจ อันนี้ก็คือเส้นหัวใจนะคะเส้นหัวใจ ถ้ามีเส้นเนินอาทิตย์เกิดขึ้นในมือของใครคนผู้นั้นนะคะจะร่ำรวยรุ่งโรจน์มั่งมีในวัยชรานะคะแล้วจะมีความสุข ในบั้นปลายของชีวิต นะถ้าใครมีลายมือแบบนี้ ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ จะไม่ลำบากในบั้นปลายชีวิตแน่นอนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเนินศุกร์ นะตรงไปยัง เนินอาทิตย์ ถ้ามือใครเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จ นะ จากญาติพี่น้องที่ให้ความช่วยเหลือหรือเพื่อนสนิทเพื่อนใกล้ชิดหรือว่าเพศตรงข้ามจะให้ความช่วยเหลือนะคะก็ประสบผลสำเร็จ จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นความคิดนะคะเส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเส้นความคิด นะ อันนี้ก็จะ ถ้ามีในมือใครก็จะประสบความรุ่งโรจน์นะจากความคิดของตนเองนะคะ ตัวเองคิด จะ ทำอะไรนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะแต่จะสำเร็จในช่วงวัยกลางคนนะคะ สำเร็จในช่วงวัยกลางคน นะจะมีชื่อเสียงจะ เด่นดัง นะคะประสบผลสำเร็จ ในช่วงวัยกลางคน ต่อไปก็จะเป็น เส้นอาทิตย์ที่เกิดขึ้นใหม่นะคะเส้นอาทิตย์ที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นแบบนี้นะคะ ปกตินะคะเราก็จะ ไม่มีเส้นนี้ แต่จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะเกิดขึ้นใหม่ ก็ นั่นแสดงว่าคุณกำลังโชคดีคุณกำลังจะมีลาภลอยนะคะ จะมีลาภโดยไม่คาดฝันนะไม่ต้องออกแรงนะได้มาแบบง่ายๆนะคะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะเป็น เส้นอาทิตย์ที่มี ดอกจันเกิดตรงปลาย นะตรงปลายเส้นอาทิตย์พอดีนะคะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดัง นะคะ อันนี้ ก็สบายใจได้เลยนะคะถ้าใครมีแบบนี้นะคะจะไม่ลำบากอย่างแน่นอนนะคะหวังว่านะคะหวังว่าอาจารย์พลอยหวังว่าคลิปนี้นะคะจะตอบ โจทย์ผู้ที่อยากรู้ว่าจะโชคดีมั่งคั่งและรุ่งโรจน์แค่ไหนนะคะและเมื่อไหร่นะคะขอให้โชคดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กด ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ